มาที่คู่นี้กันดีกว่าหลายคนลุ้น
อืม
คู่คุณเจษ เจษฎ์พิพัฒน์กับใบเฟิร์นไง
เอายังไงอะ
ตกลงเป็นแฟนกันจริงหรือเปล่าล่าสุดเราไปเจอคุณแพท ณปภาบอกเลยค่ะว่าตอนนี้เขาเรียบรับบทนะคะเป็นเจ๊ศรีในละครที่ใบเฟิร์นเล่นอยู่
อา ที่ปรึกษาทองประกายแสด
ใช่ใดๆคนติดตามมากคือในเรื่องเขาอาจจะรับบทเป็นแบบว่าสาวแซ่บสาวเปรี้ยวใช่ไหมคะแต่ว่าหลายคนชื่นชม
อาค่ะ เออ
เพราะว่าคือตัวละครในละครที่น้องใบเฟิร์นเล่นเป็นนางเอกเนี่ยตุยกันหมดตายกันหมดแล้ว
ค่ะ อ้าวเหรอ
ยกเว้นเจ๊ศรีหลายคนบอกว่าเจ๊ศรีอย่าเพิ่งตุยนะคะที่สำคัญค่ะก็ต้องไปถามเขานิดนึงข่าวเสียงลือเสียงร้องอ้างบอกว่าใบเฟิร์นกับคุณเจษพิพัฒน์เนี่ยแอบคบหาดูใจกันมันจริงหรือเปล่าเพราะว่าในละครหรือว่าในวันเกิดของใบเฟิร์นเนี่ยคุณเจษเขาก็มาด้วย
อา อืม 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 แพทมีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า
หลายคนก็เชียร์ละค่ะซึ่งเรื่องนี้คุณแพท ณปภายืนยันเลยนะคะว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน
อา
ขออนุญาตใบเฟิร์นยกมือเลยนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องที่หลายคนชมแพทว่าเล่นละครดีเธอจะว่ายังไงอ่ะไปฟังเลยค่ะ ต้นหอมตายแล้วว่า
เจ๊ศรีคือ life coach ของทอง
อ๋อใช่
คอยตบตบตบ
เตือนนางอ่ะหลายเรื่อง
เขาก็เปลี่ยนซะหน่อย อีนี่เล่นเองยังบอกหืม อย่างนี้เลย
เดี๋ยวรอดูเจ๊ศรีนะ
ต้องรอดูเจ๊ศรีนะคะ
เจ๊ศรีอยู่ในกองใบเฟิร์นกับเจษเป็นแฟนกันจริงไหมคะ
แพทไม่ได้อยู่ในช่วงเวลานั้นเลย แล้วช่วงเวลาที่แพทอยู่กับพี่ใบ อันนี้ขออนุญาตพี่ใบนะคะ เป็นช่วงที่ข่าวอันนั้นพอดี
อ๋อค่ะ
แพทเลยคิดว่าไม่น่าใช่หรอก
ไม่น่า นะคะไม่น่าใช่เป็นเพื่อนกันตรงนี้ใบเฟิร์นก็โสดจ้า
ค่ะ อืโสดแต่ว่ามีความสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะเราติดตามละครกันดีกว่าเนาะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ